ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นเซ็ตกล่องนะคะ น่ารักนะ นี่นะคะเซ็ตกล่องของขวัญนะคะ ใครมองหาการให้ของขวัญอยู่ ตัวกระเป๋านะคะเขาจะเป็นสีเขียวนะ เป็นสีเขียวนะคะ ตัวเป็นหนังนะคะ แล้วก็เขาเป็นรุ่นที่ ห้อยกระเป๋านะคะทำเป็นกระเป๋าลูกได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น จบในอันเดียวกันนะคะทำเป็นตัวห้อยได้นะคะ ก็ ตัวสายเขาตรงนี้นะคะ ก็สามารถถอดได้ ตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ แค่นี้นะคะ ใส่บัตรใส่ตังค์ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็สำหรับใบนี้ใครสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่นะคะ ใบเล็กๆนะคะ ก็แจ้งไว้ก่อนนะคะ กล่องเขาอาจจะไม่100%นะคะ เนื่องจากการขนส่งนะคะ ก็อาจจะมีบุบบ้างอะไรบ้าง ก็ถ้าลูกค้าท่านใดรับได้นะคะ ก็แจ้งได้นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะนี่นะคะ